สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้นะครับ วันนี้เราก็ มาพิจารณานะครับทรัสต์เพื่อการ ลงทุนเช่านะครับตึก ซี พี Tower นะครับ เครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับ เพิ่งเข้าตลาดมาได้ยังไม่ครบขวบปีเลยนะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เขาเข้ามาในตลาดเนี่ยนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ไอ พี โอ ที่ เก้าบาทหกสิบหก นะครับ ไอ พี โอ ที่ เก้าบาทหกสิบหก คราวนี้ ราคานะครับต่อหุ้นต่อหน่วยปัจจุบันล่าสุดเนี่ยเหลือแค่ ห้าบาทยี่สิบ นะครับ อันนี้เป็นความเจ็บปวดที่สุดใน ในส่วนของทรัสต์นะครับ หรือกองรีทกองทุนรวมในประเทศไทยหลายๆตัวนะครับ ที่ เจ้าของทรัพย์นะครับ ได้ เงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เกิดจากการที่รวบรวมจากนักลงทุนนะครับ สถาบันหรือรายย่อยนะครับ หรือใครก็แล้วแต่นะครับ ที่เข้ามาซื้อหน่วยนี้นะครับ ที่เข้ามาซื้อกองทรัสต์นะอย่างเช่นตัวอย่างของ ซี พี ที REIT นะครับ กองเนี้ยนะครับ แล้วเอาเนี้ยนะครับ อย่างต้นทุนคนที่เข้าตั้งแต่ ได้รับการจัดสรรหรือเข้าตั้งแต่ ไอ พี โอ นะครับ เก้าบาทหกสิบหก นะครับ ยังไม่ถึงขวบปีเลยนะครับ ราคาลงไปต่ำสุดเนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลย สี่บาทนะครับ สิบสอง สตางค์นะครับ แล้วก็แกว่งตัวอยู่ที่ ห้าบาทสี่สิบห้า นะครับ มันมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ หนึ่งก็คือเรื่องของคุณภาพนะครับ ลักษณะของทรัสต์เพื่อการลงทุนนะครับ เป็นการรวบรวมนะครับ คนที่ จะมาซื้อหน่วยลงทุนเนี่ยที่หน่วยละ เก้า บาทนะครับ เอาไปเช่าตึก ซี พี Tower นะครับ แล้วก็รายได้ที่ได้จากการเช่าตึกเนี่ยนะครับ ก็เอามาจ่ายให้กับผู้ถือหน่วยนะครับ แต่เงินนะครับที่รวบรวมเอาซื้อหน่วยตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยคิดเป็นเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ที่ตกเป็นเจ้าของ C ซี พี Tower นะครับ สร้างตึกมาแล้วนะครับเน้นให้ให้คนอื่นเช่าเนี่ยอาจจะไม่ได้มีคนเช่าแบบนะครับเต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งเสมอไปนะครับ เพราะว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ประเภทตึกให้เช่าเนี่ยนะครับ มันต้อง พิจารณาด้วยว่ามันมีการแข่งขันโคตรสูงเลยนะครับเรามาดูกันนะครับว่า กองเนี้ยนะครับเขาออกมาเท่าไหร่นะครับทุนจดทะเบียน เก้าพัน นะครับ แปดสิบเอ็ด ล้านนะครับ เก้าพันแปดสิบเอ็ด ล้าน แล้วก็อันนี้เป็นทุนจดทะเบียนเนี่ยนะครับ เก้าพัน กว่าล้าน เวลาเป็นจำนวนหุ้นหรือจำนวนหน่วยนะครับก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยนะครับหกสิบเจ็ด ล้าน หน่วยหรือล้านหุ้นนะครับอันนี้คือจำนวนหุ้นจำนวนหน่วยนะครับ ซึ่งถ้าเราเอาคูณนะครับเก้าบาทหกสิบหกเนี่ยนะครับจะอยู่ราวๆ เก้าพันสามร้อย นะครับ เก้าพันสามร้อย ล้านนะครับ เก้าพันสามร้อย กว่าล้านนะครับ ซึ่งเงินตรงเนี้ยนะครับ เก้าพันสามร้อย กว่าล้านเนี่ยนะครับก็ไปตกอยู่ในมือของคนที่สร้างตึก ซี พี Tower ขึ้นมานะครับ ตลอดระยะเวลาการที่ผู้ถือหน่วยนะครับ เช่าไปกี่ปีอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ตามอายุนั้นนะครับถ้าหมดอายุแล้วก็ต้องส่งนะครับสินทรัพย์นะครับหรือว่าตึก ซี พี Power เนี่ยคืนให้กับเจ้าของดั้งเดิมอย่างเงี้ยนะครับส่วนผู้ถือหน่วยลงทุนเนี่ยนะครับอย่างตรงเนี้ยนะครับเกิด drawdown หรือการลดลงของเงินลงทุนเนี่ยนะครับ ถ้าถ้าเรามองจากตรงเนี้ยนะครับมันลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์เราลองหาดูก็ได้นะครับ เก้าจุดหกหก ลบนะครับ ห้าจุดสอง นะครับหารด้วยเก้าหารด้วย เก้าจุดหกหก นะครับ คูณด้วยหนึ่งร้อยอ่า เกิดการลดลงของเงินลงทุนไปถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือถ้า หนึ่งแสนก็คือเงินหายไป สี่หมื่นหกพัน ติดลบอยู่นะครับคราวนี้นะครับผลตอบแทนนะครับที่ได้นะมันคุ้มค่ากับเงินเก้าบาทไหมเราก็ดูในส่วนของสิทธิประโยชน์อย่างเงี้ยหรือการจ่ายปันผลนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ตัวเลขต่างๆกันก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับราคานะครับมีส่วนลด ตามที่บันทึกในไว้ในบัญชีเนี่ยนะครับอยู่ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมี discount จาก มูลค่าตามบัญชีเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ตรงจุดเนี้ยนะครับอย่างที่บอกนั่นแหละนะครับธุรกิจให้เช่าเนี่ยนะครับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับมัน มีคู่แข่งค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ มันไม่ค่อยได้รับผลตอบแทนที่น่าพึงพอใจหลายๆกองเลยทีเดียวนะครับอันนี้ในส่วนของการจ่ายปันผลปีนี้นะครับปีนี้ถ้าเรารวมๆนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอันนี้สามครั้งแล้วก็เพิ่งนะครับประกาศครั้งที่สี่นะครับจะขึ้น เอ็กซ์ ดี อีกไม่กี่วันเนี่ยอันเนี้ยนะครับยี่สิบสองสตางค์นะครับยี่สิบสองสตางค์ เห็นไหมครับสามครั้งเนี่ยไม่ใช่ครั้งละยี่สิบสองนะครับหกสตางค์เจ็ดสตางค์เก้าสตางค์ตรงจุดเนี้ยนะครับก็คืออยู่ราวๆยี่สิบสองสตางค์นะครับ คิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆอันเนี้ยเราไปดูในส่วนของ หุ้นหลักทรัพย์ตัวเนี้ยนะครับเขา จะ ขึ้น เอ็กซ์ ดี เนี่ยวันที่เท่าไหร่นะครับ อย่างเพื่อนๆดูนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับที่จะถึงเนี้ยเขาก็จะมีจ่ายนะครับปันผลอีกนะครับเท่าไหร่เราก็เช็คคลิกเข้าไปดูนะครับจ่ายปันผลอีก แปด สตางค์ครึ่งนะครับแปด สตางค์นะครับจุดห้าสามเนี่ยนี้นะครับอ่า ศูนย์จุดศูนย์แปดห้าสาม นะครับอันนี้ก็คือจำนวนนะครับเงินที่จะจ่ายนะครับแล้วก็มีในส่วนของการคืนทุนอีกนะครับประมาณ สิบ สตางค์อย่างนี้นะครับในส่วนตรงเนี้ยนะครับราคาพาจาก ตรงเนี้ยนะครับ อ่าเก้าบาทกว่าๆเนี่ยเก้าบาทสามสิบเก้าเนี่ยก็จะถูกลดลงไปนะครับเหลือเก้าบาทยี่สิบเก้าอย่างนี้นะครับอันนี้ก็แจ้งให้เพื่อนๆทราบนะครับการจ่ายปันผลเนี่ยนะครับอันนี้ก็สี่ครั้งนะครับปีหนึ่งก็ประมาณสี่ครั้งนะครับหรือร้อยละเก้าสิบของรายได้ทั้งหมดถ้าเราดูจากตรงเนี้ยนะครับอีกแปดสตางค์นะครับมันก็จะอยู่ราวๆประมาณสักสามสิบสตางค์ต่อหน่วยสามสิบสตางค์ต่อหน่วยนะครับถ้า คิดที่เก้าบาทนะครับเก้าบาทหกสิบหกสตางค์เนี่ยนะครับก็จะอยู่ราวๆประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะครับฉะนั้นแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับท่านใดนะครับถ้าคิดจะลงทุนในกองทัพกองลีดเนี่ยนะครับถ้าราคาสูงๆเนี่ยนะครับต้องคิดให้ดีนะครับว่าที่ตั้งหรือว่าทำเลเป็นยังไงบ้างนะครับค่าเช่าได้เยอะไหมนะครับอย่างตรงตรงเนี้ยนะครับผลตอบแทนจากปันผลเนี่ยนะครับมันได้น้อยนิดมากนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่ถึงปีจะครบปีแล้วนะครับติดลบไป สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่คุ้มนะครับกับปันผล สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเจอภาษีหักท่านที่จ่ายอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างตรงเนี้ยนะครับเรามาพิจารณาในส่วนของ ในส่วนของอัตราส่วนหนี้สินก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับอัตราส่วนหนี้สินก็นิดเดียวนะครับอัตราส่วนหนี้สินนิดหน่อยอันนี้งบกระแสเงินสดนะครับอันนี้รายได้นะครับอันนี้รายได้ อันนี้ กิจกรรมการจัดหาเงินก็เน้นในส่วนของ การจ่ายจ่ายปันผลให้กับกองกองทัพกองนี้แหละนะครับ อันนี้เราดูโดยภาพรวมนะครับ เป็นอย่างไรเราก็ไปดูในส่วนของ ข้อมูลทางการเงินนะครับโดยรวมของ ซี พี นะครับ CPTREIT นะครับ เห็นนะครับสินทรัพย์รวมทั้งหมด เก้าพัน กว่าล้านนะครับอันนี้ก็ ในส่วนของมูลค่านะครับของสินทรัพย์ที่ประเมินออกมาอันนี้รายได้นะครับรายได้อันนี้ปีหกเจ็ดนะครับที่เข้ามา ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับอันนี้ก็เก้าเดือนของปีหกแปด เก้าร้อยกว่าล้านนะครับอันนี้เป็นรวมต้นทุนและค่าใช้จ่าย สามร้อยหกสิบสาม ล้านนะครับสามร้อยหกสิบสาม ล้านอันนี้นะครับ อพอเราประเมินจากตรงนี้นะครับรายได้ก็จะอยู่เกือบเกือบหกร้อยล้านนะครับในส่วนของเก้าเดือนนะครับเก้าเดือน จากมูลค่าที่ จำหน่ายแล้วก็ให้เช่าไป เก้าร้อย กว่าล้านในส่วนของทัดตัวเนี้ยนะครับ ตอนเนี้ยนะครับมูลค่าตลาดเนี่ยจะเหลืออยู่ราวๆ ห้าพันยี่สิบแปด ล้านนะครับ การจ่ายปันผลเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ นั้นเราเห็นจากตรงตัวเลขตรงนี้นะครับ ก็ทำให้เราทราบว่านะครับ อาจจะไม่คุ้มนะครับสำหรับการที่จะซื้อถือลงทุนในบางกอง จังหวะที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ รอให้เขาแสดงฝีมือนะครับ หรือว่าเราอาจจะดูที่นะครับทำเลที่ตั้งหรือลักษณะนะครับของกองทัพนั้นๆให้ดีก่อนนะครับ อย่างตัวเนี้ยถ้าใครมาได้ต้นทุนที่ สี่ บาทนะครับ ยี่สิบสี่ บาท ยี่สิบห้า สี่บาท ห้าสิบ เนี่ยมันจะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าราคาลงไปต่ำสุด สี่บาท สิบสอง เห็นไหมครับ แล้วมันปรับตัวขึ้นมา ห้า บาทเนี่ย อันเนี้ยจะได้เปรียบ ได้ทั้งส่วนต่างราคา แล้วก็ได้ทั้งปันผลที่สูงกว่านะครับ สูงกว่าคนที่ ไอ พี โอ เก้าบาท หกสิบหก อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ในการพิจารณานะครับ ในการจะเข้าถือหน่วยลงทุนพวกกองทัพกองหลีดหรือกองทุนรวมในประเทศไทยนะครับ หลายๆกองเนี่ยนะครับทำให้ผู้ซื้อหน่วยลงทุนเนี่ยขาดทุนย่อยยับนะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับไอเดียส่วนมากนะครับเป็นการนะครับ สร้างนะครับอสังหาริมทรัพย์มาแล้วก็เอามาให้ผู้ถือหน่วยลงทุนเนี่ยนะครับเช่าและตัวเองได้รับผลประโยชน์ไปจากการ ได้รับค่าเช่าแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ว่าผู้ถือหน่วยลงทุนนะครับต้องมารับความเสี่ยงทุกอย่างเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คนที่มาเช่านะครับ รายได้ที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยจะมีหรือไม่มีกี่เปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆนะครับ อันนั้นไม่ไม่สนใจแล้วเขาก็ได้ค่าเช่าไปเต็มๆแล้วนะครับ ตลอดอายุของโครงการกองทัพนั้นๆนะครับ กองหลีดนั้นๆนะครับ อันนี้ก็ฝากให้เป็นข้อคิดกับเพื่อนๆนะครับขอก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ มีสติในการพิจารณากองทัพกองหลีดนะครับ กองทุนรวมในประเทศไทยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในการคัดสรรนะครับ สวัสดีครับ